แถวนะคะต่อแถว
แน่ mini heart อันแน่เท่ท่าเท่ อันนี้เรามารับ แจกไก่ของน้องข้าวหอมนะคะ เอฟ ซี ข้าวหอมเหมาไก่แจกนะคะ
ตังโลก
ไข่แจกไข่หน่อย
ครับ
ลุงไม่ใจอ่ะ
เย็นก่อนนะตอนเย็นก่อน
โอ้ยตอนเย็นแจกไม่ได้
ฝนจะมาแล้วไง
ต่อแถวนะคะต่อแถว
เอฟ ซี โอนตังมาให้นะคะ ให้น้องข้าวหอมแจกไก่
คนไหนเนาะ
ให้ป้าเดือนก่อนก็ได้
ป้าเดือนขายขนมจีน
ไข่หมูหวาน
ไข่หมูหวาน
จ้าไปให้พี่ตะวันก่อนนะลูก
ต่อแถวนะคะต่อแถว
แน่ mini heart อันแน่เท่ท่าเท่
อาจจะให้ใครก่อนนะให้ให้พี่ก่อนไหม
ให้ยาย
ให้ยายก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาค่ะต่อไปให้คนนี้ เอาต่อแถวนะคะต่อแถว
เอารถอะไรก็ได้ที่รวมกัน
อาจารย์หนูจะเลือกให้นะคะ แซ่บ แซ่บก็ได้ เอาไก่แซ่บนะ
โอ้ยมาคนใหญ่ เห็นจะลงคลิป
ดังไปหอดบัวใหญ่เนี่ยนะ เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่
เอฟ ซี จากกรุงเทพเขาโอนตังมาเหมา เหมาให้แจก
แม่ค้าต้องมีค่าค่าเขย่าด้วย
ไม่มีแจกฟรีรถแรก
ไม่ค่าเต้นอะเขย่า
แถวยาวค่ะให้ตัวแถวทางนู้น
ขอ ขอ
ต่อแถวค่ะต่อแถว
น้องข้าวหอมขอเร็วๆได้ไหมจะได้ไปขายน้ำเนี่ยค่ะ
รัดคิวไม่ได้ค่ะ
บอกลูกค้าหรอก
รัดคิวไม่ได้
คิวได้ไหม
ไปแล้ว
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
แซ่บมันจะเผ็ดหรือเปล่า นิดหน่อย
ยังไม่
เอาพี่เอา
ไม่ไม่เขย่าเลยเหรอ
เอาไม่เป็นไรขอบคุณนะคะยิ้มหวานให้หน่อยค่ะ
ปลาส้มแล้วนะคะ ได้เด็กเดี๋ยวต่อตามคิวเลยลูกให้ยายต่อแถว อ่าดูค่ะดูดูดูนะคะ เยอะมากค่ะ ค่ะ
พี่มิ้นพี่มิ้นลูกแจกลูกแจกยื่นนะอันเดียวคนละอัน เออจะได้ทั่วถึงกันลูกโอเค
นี่นะคะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่มิ้นนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่มิ้นนะคะแจก เราด้วย วันนี้ไลฟ์สดให้หายคิดถึงไปเลยค่ะ นี่นะคะคนต่อแถวนะคะ ค่ะ
ไลฟ์สดของน้องข้าวหอมนะคะหน้าตาน่ารักมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เบื้องหลัง ไม่เคยออกกล้องเลย เป็นสะพานบุญให้นะจ๊ะ
อ่าเป็นสะพานบุญให้พี่มิ้นนะคะ ขอให้พี่มิ้นรวยๆนะคะ ให้พี่มิ้นสุขภาพแข็งแรง
เข้ามาต่อแถวเลยนะจ๊ะแจกฟรีนะคะ
อ่าแจกฟรีร้านไก่เขย่านะคะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ รีบมานะคะ ไก่เขย่าก็แจกฟรีไปแล้วค่ะ คนเยอะมาก นั่นนะคะ